รูปหล่อตื่นแล้วใช่ไหมครับ ตื่นแล้วครับ ดูดีค่ะไม่รู้ไปเจออะไรมาน่ะดำๆน่ะ ดู เป็นแผลเลยน่ะใช่ไหมน่ะ ดูดูทุกคนดูเขานั่งอยู่เฉยๆค่ะตอนแรก พอจับกล้องแค่นั้นแหละ ก็หนูไม่ให้แม่ถ่ายคลิปอ่ะหนูให้แม่ถ่ายคลิปก่อนได้ไหมคะ หนูให้แม่ถ่ายคลิปก่อนได้ไหม แม่ขอถ่ายคลิปหนูก่อนได้ไหมล่ะ ฮะ หนูหันหน้ามาดีๆได้ไหมครับ หันหน้ามาดีๆให้แม่หน่อยค่ะอือหือ ครับทำอะไรลูกเอาอะไรบอกแม่เอาอะไรครับ ไปอีกแล้ว เดี๋ยวนะคะพี่ขอถ่ายแล้วหรอก่อน โอ้ยแก้มไปเป็นอะไรมาน่ะดำๆอ่ะ แก้มไปโดนอะไรมาครับ รวย แม่ขอภาพนิ่งหน่อยได้ไหม รวย อ่ะรอๆให้แม่หน่อยภาพนิ่งครับ ขอทุกวันขอทุกวัน นะครับ รับเลยครับ ครับเลยครับ รับเลยครับ รวยครับ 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 หายไหว หันหน้ามาหันหน้ามา ไหนหันหน้ามาให้แม่ดูสิโอ้โหหล่อ อืมยากจังนะทุกคนนะ ยากจังเลยเนี่ยยากจังเลยหันมาทางนี้ก็ได้ แม่ก็ย้ายมาทางนี้ ดูดูแม่ก็ย้ายมาทางนี้อ่ะ ย้ายมาทางนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยดูทุกคน ตามไปทุกคนตามไป ตามไปนั่นเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าว เอาได้หน่อยได้ไหมล่ะอืมเอาหน่อยได้ไหมไอจุ๊บปากไอจุ๊บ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 พี่รวย อืมดู ดู ดูค่ะทุกคนดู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 เออก็ไม่ได้ดู โอ้ยมันจะเข้าไปทางไหนล่ะเนี่ยฮะ ว่าไงครับ ว่ายังครับ เลยครับ เลยครับ ได้แล้ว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 เอาไปแล้วได้แล้ว มันก็ตามไปตามไป ตามไป ตามไปไหนนะ ไม่ได้ค่ะทุกคนพอละ